สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ได้มีโอกาสพา Influence r นะครับ ชื่อดังของเมืองไทยพาชมเมืองเก่านครราชสีมาบ้านเองครับ หลายคนอาจจะรู้จักคุณเต้าหู้หรือว่าน้องเต้าหู้นะครับ ชาวจีนที่ใช้ชีวิตในเมืองไทยมาเป็นระยะเวลากว่า สาม ปีแล้ว วันนี้พี่โอเองก็ได้มีโอกาสพาเที่ยวสถานที่สำคัญสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลหลักเมือง วัดพระนารายณ์มหาราช หรือว่าวัดกลางนครที่มีอายุมากกว่าหลายร้อยปีนะครับน้องเต้าหู้ได้ทำความสะอาดเพื่อสะสมบุญด้วยในครั้งนี้ ต่อไปกันที่สถานพระนารายณ์นะครับ สักการะประติมากรรมพระนารายณ์และพระคเนศที่เก่าแก่ที่สุดในนครราชสีมาบ้านเองของเราครับ ยังแวะที่กำแพงเมืองบริเวณโค้งวัดสาราลอย แล้วก็พาชมวิวไปรอบๆเมืองเก่านครราชสีมานะครับ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ท้ายที่สุดแล้วเรากลับมาที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีนะครับ เริ่มที่กิจกรรมตำหมากนะครับ เพื่อถวายคุณย่านะครับคุณเต้าหู้เองก็มี เอฟ ซี เข้ามาทักทายมากมายนะครับ เป็นที่รู้จักของชาวนครราชสีมาของเรานะครับ อนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีนะครับ เป็นหมุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทุกคน ชาวไทยทุกคนที่ตั้งใจมาสักการะนะครับในความเสียสละนะครับ แล้วก็สดุดีวีรสตรีของชาวนครราชสีมา คุณเต้าหู้เองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงที่ตั้งใจมากราบท่านท้าวสุรนารีโดยเริ่มจากการตำหมากนะครับ เพื่อถวายคุณย่านั่นเองครับ หลังจากที่เราตำกันเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนต่อไปครับ ที่จะเดินไปถวายคุณย่าโมนะครับ โดยคุณเต้าหู้เองเนี่ยก็นำหมากที่ตำด้วยตนเองเนี่ยนะครับ ไปสักการะท่านท้าวสุรนารีนะครับ ช่วงนี้คนเยอะมากนะครับ นี่ครับเราก็สอนวิธีการไหว้ท่านนะครับ ซึ่งเป็นบรรพชนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราชาวนครราชสีมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ดีที่พา อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังมาเรียนรู้แล้วก็รู้จักวัฒนธรรมนะครับ ตัวตนของคนโคราชนั่นเอง วันนี้คนจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามีนักกีฬามาแข่งขันจากทั่ว ภาคอีสานเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาตามรอยคุณเต้าหู้กันนะครับ